ครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับกับผม คณากร นาราชครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการครับ มีประเด็นที่จะแจ้งท่านผู้ปกครองนะครับ ให้ทราบถึงเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ ที่จะเข้าสู่การเรียนทางไกล ซึ่งทางสพฐนะครับ ได้จัดการประชุมไว้เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ในการเรียนทางไกลนะครับ จะเป็นการเรียนที่จะ เสริมนะครับ การให้ความรู้นักเรียน โดยที่นักเรียนไม่ต้องมาโรงเรียน ซึ่งเป็นการที่จะแก้ปัญหาในช่วงที่มีการระบาดของโรคร้ายนี้อยู่ ในการเรียนทางไกลนะครับ ทางโรงเรียน Buengsamphan Wittayakom ได้มีการแบ่งการเรียนทางไกลเป็น 2 ช่องทางใหญ่ๆ ช่องทางที่ 1 ก็คือการเรียนทางไกลด้วยโปรแกรมที่ทางสพฐจัดขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นโปรแกรม DLTV นะครับ ในโปรแกรม DLTV นี้จะมีการแบ่งระยะเวลามีช่วงเวลาที่ชัดเจน ซึ่งทางกลุ่มบริหารวิชาการจะทำการจัดเป็นตารางเรียนนะครับ ให้กับนักเรียนได้ทราบว่าในแต่ละวันนั้นจะมี DLTV ในช่วงใดบ้าง และ2นะครับคือการเรียนรู้ด้วยระบบ Google Classroom ซึ่งในการเรียนรู้ระบบ Google Classroom นะครับ คุณครูที่เป็นคุณครูของโรงเรียน Buengsamphan Wittayakom เองนะครับ จะเป็นผู้จัดเนื้อหาแล้วก็จะเป็นผู้ที่จะเลือกนะครับ เนื้อหาต่างๆ ในช่วงนี้ช่วงเริ่มต้นก่อนที่ สถานการณ์ ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ มาให้กับนักเรียนได้เรียนรู้กัน ซึ่งในการใช้งาน Google Classroom นะครับกับผมได้แจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปครับครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ในการที่จะเรียนทางไกลในครั้งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ผมขอแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะครับ1นะครับที่ท่านจะต้องเตรียมคือ 1 ทีวีซึ่งเป็นสมาร์ททีวีสามารถรับอินเทอร์เน็ตได้ 2นะครับคือโทรศัพท์มือถือหรือที่เราเรียกว่าสมาร์ทโฟนธรรมดานี่แหละครับ 3 แท็บเล็ตอุปกรณ์แท็บเล็ตนะครับเป็น เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่มีขนาดใหญ่กว่า มือถือ 4 นะครับคอมพิวเตอร์แบ่งได้ทั้งคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะธรรมดา หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ และนอกจากอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ จะมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งขาดไม่ได้เลยคือสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นสิ่งที่จะช่วยให้นักเรียนได้ดึงข้อมูลมาจาก โปรแกรมนะครับ ที่คุณครูเขาได้ สอนผ่านระบบทางไกลไว้ให้ ซึ่งถ้าเป็นของ DLTV นั้นท่านสามารถเปิดดูในช่องสัญญาณได้เลย แต่หากเป็นเรื่องของการใช้ Google Classroom นะครับ ซึ่งจะเป็นการเรียนการสอนในเฉพาะวิชาของโรงเรียน Buengsamphan Wittayakom จึงจำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในส่วนนี้นะครับ สำหรับชนิดของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้นะครับ ทั่วๆไปก็จะมีอยู่ 2 อย่าง ซึ่งท่านสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม หรือที่ท่านมีความสะดวกนะครับ แบบที่ 1 คือเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านทั่วไปนะครับ ซึ่งท่านสามารถติดต่อกับทาง ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายได้นะครับ ผู้ให้บริการได้ แล้ว 2 คือสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือตามผู้ให้บริการ เช่น AIS True Move dtac หรืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งเขาก็จะขายมาเป็นรายชั่วโมงนะครับ ส่วนรายละเอียดในเรื่องของการให้บริการนั้นต้องรบกวนท่านผู้ปกครองได้สอบถามกับทางผู้ให้บริการเอง ซึ่งผมเชื่อว่านะครับหากท่านมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับ ท่านก็จะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตดูได้เลย เพราะว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้นั้นเพียงพอครับ ในส่วนของ Google Classroom นะครับผมจะขอพูดในส่วนนี้เพราะว่าโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคมนะครับ ได้เลือกใช้โปรแกรมของ Google Classroom นะครับมาใช้ในการเรียนการสอน ขณะนี้นะครับคุณครูของเรานะครับก็ได้มีการอบรมนะครับที่จะใช้โปรแกรมนี้เพื่อที่เตรียมเนื้อหาในช่วง 2 เดือนข้างหน้านี้ก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนใช้ในวันที่ 18 ที่จะถึงนี้สำหรับโปรแกรม Google Classroom นะครับเป็นโปรแกรมที่นักเรียนนะครับเข้าไปใช้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตในมือถือหรือในคอมพิวเตอร์ จะสะดวกกว่าใช้ในทีวี Google Classroom นะครับจะแบ่งการใช้งานออกเป็นรายวิชา ซึ่งนักเรียนจะต้องนะครับสมัคร ID เข้าไปใช้ หลังจากนั้นนะครับคุณครูที่ได้ทำการสอนในแต่ละรายวิชา ก็จะได้มอบหมายงานนะครับ ได้มอบหมายความรู้นะครับ หรือจะจัดการเรียนการสอนอาจจะเป็นไลฟ์สด ก็ได้นะครับ นัดเวลาเรียนเข้ามาแล้วก็ใช้ไลฟ์สดคุยกัน รวมถึงการให้ใบงาน การให้ใบความรู้นะครับ ผ่านนักเรียนให้นักเรียนผ่านโปรแกรมนี้ ก็จะมีคำถามในเรื่องของการเรียนว่าจริงๆ แล้วเนื้อหามันพอไหมในการเรียน คุณครูจะเป็นผู้คัดเลือกนะครับ เลือกเนื้อหาเบื้องต้นให้เหมาะสมกับกิจกรรมในช่วงแรกนี้ก่อน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การใช้โปรแกรมไปด้วย เพราะว่าแน่นอนครับ เริ่มต้นมักจะต้องศึกษากันต้องใช้เวลาหน่อย ก็จะเลือกเนื้อหาที่ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถวัดผลได้ แล้วก็2นะครับในวิชาภาคปฏิบัติ เช่น วิชา ตะกร้อ <laughs> วิชาร้อยมาลัยนะครับ หรืออาจจะเป็นวิชาที่ต้องเล่นดนตรี สำหรับวิชาที่ประเภทนี้นะครับ วิชาที่ใช้ทักษะนะครับ เบื้องต้นคุณครูท่านนะครับ ก็จะให้เนื้อหาในเรื่องของการภาคทฤษฎีเข้าไปก่อน หลังจากนั้นภาคปฏิบัตินะครับ เราก็จะกำหนดอีกทีนึงว่ารูปแบบของการสอบภาคปฏิบัตินั้นจะเป็นอย่างไรครับ ในการเข้าใช้งานโปรแกรม Google Classroom นะครับ นักเรียนจะต้องมีอีเมล ซึ่งชื่อว่าเป็นอีเมลของโรงเรียน @bwit.ac.th นะครับ สำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่โรงเรียน Buengsamphan Wittayakom เดิมนะครับ นักเรียนจะมีอีเมลนี้อยู่แล้ว ซึ่งคุณครูสามารถ add นักเรียนเข้าไป Google Classroom ได้เลย แต่นักเรียนชั้นระดับม.1 ที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ทางโรงเรียนจะทำการสมัครให้ รวมถึงนักเรียนชั้นม.4 ที่เข้าใหม่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนได้อีเมลแล้วนะครับ ที่เป็นอีเมล bwit.ac.th ตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถเข้ามาจอยในการเรียน Google Classroom ได้ครับ ตอนนี้นะครับโรงเรียนได้ทำแบบสำรวจนะครับผ่านฟอร์มของ Google นะครับ Google Form ซึ่งในแบบสำรวจนี้นะครับจะประกอบไปด้วยข้อมูลนะครับ รวมถึงสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ ขอความกรุณาท่านผู้ปกครองนะครับ ได้ช่วยตอบนะครับ ผ่าน Google Form ซึ่งทาง Google Form นี้นะครับ คุณครูที่ปรึกษาในแต่ละชั้นเรียนจะนำฟอร์มนี้นะครับ ส่งไปให้ รบกวนถามนักเรียนนะครับ ว่าได้ฟอร์มนี้หรือยังเพื่อให้นักเรียน ได้นำให้ท่านดู จากนั้นข้อมูลที่ท่านตอบกลับมานะครับ ทางโรงเรียนจะได้นำเป็น สิ่งที่จะต้องนำมาพิจารณา ซึ่งมันมีหลากหลายประเด็นนะครับ เช่น ประเด็นในเรื่องของความพร้อมด้านอุปกรณ์ ท่านมีอุปกรณ์หรือไม่ มีอุปกรณ์แค่ไหน ประเด็นในเรื่องของความพร้อมด้านการดูแลนะครับ ท่านพร้อมจะดูแลบุตรในช่วงนั้นไหมนะครับ เรื่องความพร้อมด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตของท่านนั้น มีอยู่ในแพ็กเกจแบบไหนนะครับ ซึ่งคุณครูในแต่ละชั้นเรียนนะครับ ก็จะได้เลือกนะครับ และทราบเป็นข้อมูลพื้นฐานของแต่ละห้องไว้นะครับ ว่าในความพร้อมแต่ละห้องเป็นอย่างไร รวมถึงสุดท้ายนะครับ ทางฝ่ายบริหารนะครับ จะได้หาแนวทางในการที่จะบริหารจัดการความพร้อมตัวนี้นะครับ ยังมีไม่มากพอครับ ทางด้านช่องทางในการติดต่อกับทางโรงเรียน Buengsamphan Wittayakom นะครับ ช่วงนี้ทางโรงเรียนได้สร้างช่องทางนะครับ ดังนี้ครับ ช่องทางที่1ครับ เป็นช่องทางในเพจประชาสัมพันธ์โรงเรียน Buengsamphan Wittayakom เพจนี้นะครับจะมีแอดมินซึ่งเป็นคุณครูนะครับ คอยดูแลแล้วก็ตอบแบบสอบถามนะครับ ตอบคำถาม แล้วก็ให้ คำตอบในสิ่งที่ท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนสงสัย ช่องทางที่ 2 คือ Line แอดนะครับ หรือ Line Official Line Official นี้นะครับ คุณครูจะใส่ QR Code ไว้ให้กับนักเรียนนะครับ ที่มาสมัครใหม่ ซึ่งจะจำเป็นมากสำหรับชั้นม.1 และก็ม.4 ใหม่ ใน Line Official นี้นะครับ ท่านสามารถที่จะติดต่อหรือก็สอบถามเพิ่มได้ และอีกช่องทางนึงนะครับ ที่เป็นช่องทางที่เป็นที่นิยมนะครับ ซึ่งทางผู้ปกครองอาจจะใช้ก็คือช่องทางของการโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ซึ่งโรงเรียนเราก็จะมีเบอร์โทรขึ้นด้านล่างนี้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามในเรื่องที่ท่านสงสัยหรือต้องการจะติดต่อเพิ่มเติมได้ครับ และสุดท้ายนะครับคือคุณครูของโรงเรียน Buengsamphan Wittayakom ทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู ที่เป็นประจำชั้นของท่านหรือไม่ได้ประจำชั้นก็ตามนะครับถ้าเจอหรือทราบว่าเป็นคุณครูบึงสัมพันธ์สอบถามผ่านคุณครูก็ได้เลยครับครับและสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าร่วมการประชุมครับในวันที่ 8 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับเวลา 9:30 น.ทางสพฐ.นะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับขอเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านครับเข้าร่วมการประชุมเพื่อที่จะรับฟังแนวการจัดการเรียนทางไกลอันนี้สำคัญนะครับซึ่งถ้าท่านได้ร่วมฟังนะครับท่านก็จะ ได้รับความกระจ่างในหลายๆข้อที่ผมพูดไปในวันนี้รวมถึงกระบวนการที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งการเรียนทางไกลก็จะเริ่มในวันที่ 18 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ส่งลูกหลานมาเรียนนะครับกับโรงเรียน Buengsamphan Wittayakom ซึ่ง เราตั้งใจจะทำในทุกส่วนนะครับให้กับ ลูกหลานที่ท่านได้ฝากเข้ามาเป็นศิษย์ของเราให้ดีที่สุดครับสวัสดีครับ